สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมครับช่องอิสานบ้านนายเพชรครับครับมื้อนี้ครับผมพาพี่น้องมาลงหนองจับปลาการกุศลนะครับอยู่ที่หนองแสนตอครับบ้านดอนแดงเนาะครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับมื้อนี้กะบัตรราคาอ่าสะดุ้งเนาะครับสะดุ้งโต๊ะสะดุ้งนั่งเนาะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทครับสะดุ้งซิ่งใหญ่ครับบัตรราคาห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อยเนาะครับแหครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทครับอีกสักครู่ครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งคลิปกันเนาะครับรอเวลาอีกสักน้อยเนาะครับ
ถ้าได้ถึงสามโมงก็ลงแล้วเพราะว่า ผู้กำหนดเวลาที่
ใน ปีนี้นะครับ ทางคณะกรรมการจัดงานหรือว่า จัดการลงจับปลาครั้งนี้ นะครับ สำหรับผมรู้สึก
มันตื้นครับท่านน่ะมันตื้น
ปลาปลื้มดีใจคงโชคหมานได้ปลาทุกทุกคนบัดนี้ได้เวลาเก้าโมงแล้วผมขอเปิดลงการจับปลาในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
อ่าเริ่มแล้วครับพี่น้องครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วครับ
เซินสลาลาบาเด ใครอยากยกก็ยก
บึ้มครับมาเบิ่งเอาบาดนี้
เฮ็ดจังไดกระโดดดองโดดแดงทางใดก็อยู่ที่ล้อแถวเอามันคือโดดดีทั้งบนโดดเอาโดดเอาพี่น้อง โอ้ย
บึ้มบึ้ม
ครับผู้ใหญ่บุญธรรมได้เปิดประกาศแล้วนะครับ
โอ้ยบุได้บุได้บุ
ครับ ได้ปลาแล้วใส่ของได้เนาะยายทำเนาะ
โอ้ ย
ใส่ของได้บาดนี
โอ้ยครับพี่น้องเอ้ย
บางยาใส่ของบ่ได้เอา
ป้าบุได้
เปิดเป็นทางการครับในโอกาสนี้ บ่อยากรบกวนเนาะ
โอ้
งดเสียงมาขึ้นยังไง
ย เบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ
ครับ ไอ้สิ ให้เอา
โอ้ย
ช่วงนี้ครับมอบให้
บุดาป้าบาทเดียว
อดีตท่านรองประธานสภาครับเห็นบ่
อู้อู้อู้เบิ่งนี่ครับเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ครับเบิ่งนี่
ครับโอเคครับหมาน
โอ้โห
ครับอ่าพี่น้องจะบ่ผิดหวังครับพี่น้อง ยกวันแรกถือเปิดสุคนครับมีแต่ปาก ปลาขาวแม่ใหญ่ๆครับพี่น้องครับโอ้ยทั้งหน้าฝายด้วยพี่น้องเอ้ย จอนทั้งหน้าฝายวะ จอนอ้ายแห่ได้พกขึ้นมาพี่น้องตา
โอ้เต้นแล้วครับเต้นแล้ว
เอาดีใจนะพี่น้องครับดีใจนะ ปลากับมีแต่ตัวละล้น โอ้หอบกันมาอย่างเราพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเอาคืนอีกแล้วคุณน่ะ
โอ้ ยครับดีใจน้ำดีใจน้ำครับพี่น้อง โยเต้นเต้นกับมีป่าพี่น้องเอ้ยเพียงโอเขานี่ <laughs> บ่ได้หาลงเลิกครับพี่น้อง
อ้าวยังเอาบ่ได้อยู่นี่
ผมเอาแล้วป่ามันมีอยู่หูมองโศกไผ่มานมัน
อืม
อีกแล้วแม่กระดุมบานนั่นแม่
เป็นว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้
ป้ากระดุงดังนะ
แข่งบุญศาสนามันแข่งกันมาได้ครับพี่น้อง ปอดกุ้งกำกามตัวละกิโล <laughs> โอ้ยจอนนี่ผมก็ตึกบ่ได้เนาะไปเนาะ โอ้ทางคนกระดังอยู่เนาะทางฝ่ายทางคน
อ่าเริ่มเริ่มแตกแล้วเริ่มขึ้น อู้ยเบิ่งนี่มัน
ทางหน้าฝ่ายดังนะพี่น้องเด้อทางกองอำนวยการ ครับเอาเบิ่งสะดุ้งเอา
อู้ยเบิ่งเอาครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับเบิ่งเอาครับ
ระวัง อ่า
เบิ่งเอาครับใกล้ๆนี่ครับเบิ่งเอาครับ
สะดุ้งก็หาสะดุ้งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ สะดุ้งดีๆสะดุ้งเก่าอย่าไปเอาลงได้สะดุ้งเก่านะ ครับ เออผม อยู่ใกล้ๆผมนี่นะครับพี่น้อง
ใครมีใจก็ตามมานะคะ
ปลาอยู่ตื้นๆวานห้าว
ตามมาไม่ทันแล้ว
ตามมาดูไง
เอากับเต็มพวกอายะครับ
เพราะเขาเจ้าลงแล้ว
ง่ายๆปลาน่ะ
เอา เอาคนในบ่ เรื่องอะไร แม่ร้านเคยบ่
เอาขึ้นอีกแล้วน่ะ
โอ้ยหอบไปอย่างเดียวครับพี่น้อง
อยู่ใส่ว่าบ่เห็น
โอ้ยเต็มเบ้าอายะ
อู้ยเดี๋ยวนะ
ครับโอ้ยให้เป็นน้องซาน้องเลอเด้อปู่น้องตาเอ้ยให้ลูกให้หลาน
โอ้ยดังนะเมื่อประดับโอ้ยมันบ่องป่าบ่หัน
ได้กันทุกคน ไม่แต่งมาเคยมานกับเต็มเบ้าอายะ
โอ้ย
โอ้ โอ้ย คนบ่เคยตึกปลากับตึกปลาหวานหวานนี่โอ้
อันหมอถือขึ้นมานี่ปีที่ผ่านมาตึกบาทใดบ่ได้จักเทื่อแต่ว่าป่าหลายได้ปีนี้บ้านลงบาทเดียวบุ่มมายาขึ้นมาเลย
เบิ่งเอาครับพี่สะดุ้งครับเอ้ยตา
โอ้ย
สะดุ้ง อยู่ข้างหน้าไฟบาทละสี่ห้าโต สรุปแล้วบาทละครึ่งกิโลครับพี่น้อง บาทละครึ่งกิโล ปลาบ่ได้จับสี่ปีแล้วครับพี่น้องเอ้ยอนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ไว้อย่างครับพี่น้องเอาไว้ให้พี่น้องได้อยู่ได้กินนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย
พี่เล็กพี่ล่ำ
ครับ เอาไว้ให้พี่น้องได้มาจับปลาพร้อมกันครับพี่น้องคือจังสี่ล่ะ รู้สึกว่าคึกคืนครับ
อีกแล้วกระดุมมาแล้วมึงยกเรียก
โอ้โหเสือแดงครับพี่น้องเบิ้งเสือแดงครับกระดุ้งเสือแดงครับ
พี่น้องในปีนี้ สะดุ้งแต่ละหม่องแต่ละทีรู้สึกว่า อ่ามีความพึงพอใจครับพี่น้อง ดีใจนะพี่น้องเด้อครับ
อุ้ยมาอีกแล้วน่ะ
คณะกรรมการชาวบ้านดอนแดง โดยการนำของท่านผู้ใหญ่บุญธรรมวงศ์ประสาน ครับก็มีความภาคภูมิใจครับดีใจครับที่เห็นพี่เห็นน้อง ได้ปูได้ปลากันครับพี่น้องครับ ได้ปูได้ปลาเมื่อต้อนลูกต้อนเมียหรือว่า
โคตรแท้
เหลือกินเหลือขายก็มาขายครับพี่น้องครับเหลือกินเหลือขายก็มาขาย หรือว่าพี่น้อง
แหมมีแต่แม่ยังไง
อ่ะบ่มีน้ำแข็งขังป่าเด้อ น้ำแข็งก็มีให้เด้อครับไม่ขาย อยู่กองอำนวยการครับ
บ่แตกคือมาเลาะตื้นบ่ป่าไหม
น้ำแข็งตำมะคุงเอาได้อ่านก็ได้มาตกในแล้วมาดิ โอ้ยตื่นๆนี่ก็มีป่าพี่น้อง บ่ย่านคนได้นี่ป่านี่เนาะ เอานาย คนประมวลก็หอบไปแล้วโอ้ คัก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 ปีนี้ครับพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลก็มารับใจโอ้ย ผู้ใดมีกล้องก็ถ่ายไปเด้อครับพี่น้องเด้อ ถ่ายสื่อสาร ไปบอกข่าวพี่น้องที่บ่ได้มา ว่าป่าบ้านดอนแดงปีนี้กระชอนขนาดครับ
โอ้ยปุ่นนะ
คึกคืน
พี่เล็กพี่ลำ
หลวงปู่หลวงตาเพิ่น้โปรดภายเด้อครับ
โอ ยเต็ดโอ้ยกระดุ้งดัง
หลวงปู่หลวงตาได้โปรดภาย
เสือดำนี่ครับโอ้โห
น่ะ
โอ้ย
โอ้ของเงิน ลูกเขยนายกล้วย บ้านสองบาทแต่กิโลกว่าแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยกับพี่ลึกพี่ลึก <laughs> บ้านแหสองบาทแต่กิโลกว่า <laughs> มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ เอา พี่น้องอยู่ทั้งบ้านเด้อ ผู้ใดอยากมามาจับปลากับมาเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาพุดา
คักปีนี้คักกะหลีคักกะหลีพูดอ่ะ พกขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> นี่แต่โตใหญ่ๆสามสี่ตัวโลครับพี่น้องเอ้ย
โอ้คือปลาใหญ่แล้วครับคือปลาใหญ่แล้ว
แหกับมันสะดุ้งกับมันครับพี่น้อง
คือปลาใหญ่แล้วคือปลาใหญ่แล้ว
เออ เอาไปแจ้งเลยเนาะพี่น้องมันคำย่างเนาะ <laughs> พี่น้องมันคำย่างหมานอยู่เนาะ
โอ้ยไปจ้อยบ่ขาดไปจ้อยบ่ ฮะ
<laughs> หมานแต่ผู้กองเนาะ <laughs> ผู้กองหมานผู้กลเนาะอ้าวพกขึ้นมาอีกแล้วตาเต็มเท่าอายะบาดนี <laughs> ปลาอยู่ทั้งหน้าไฟนะพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ยพวกเจ้านี่เออ ปลาบ่ย่านไม่มั้งนะ <laughs> ครับ ก็ได้หลายกันปันกรรมการมาปีนเลยนะ <laughs> พี่เล็กแล้วพี่เด็ก ครับครับ อ้าวก็ขอขอบคุณขอบคุณ พี่น้องปองปายบ้านใกล้บ้านไกลครับพี่น้อง ที่ให้ความอนุเคราะห์ครับ
ไม่ยังขากระดุ้งหักบ่
หลวงปู่หลวงตาเอ้ยให้เป็นน้องซาน้องลือเด้อครับ
อ้าว
ได้โปรดภัย ให้ลูกให้หลานได้ปูได้ปลามากินครับ
โอ้
ให้เป็นน้องซาน้องลือให้พี่น้อง
ย
ที่มาตึกปลาได้ซาได้ลือกัน ปีหน้าสิบ่ได้อ่า ประชาสัมพันธ์ยากครับประชาสัมพันธ์เทื่อเดียวคือที่พี่น้องก็จะแห่มาคือเก่าเพราะว่า
ปลามันนี่บ่ดอกนะ ปลากำลังถือก
ป่ามันหลาย
มันสิเป็นคือ
ก็เลย
กูมือนั่นแล้ว
มีความจงจริงใจครับจูงใจ เออ เอาช่างมึงต้องหันแหกิโล ว่านแหสามบาท ประมาณสามกิโลเนาะว่านแหสามบาท อายุจะเตือนอยู่แล้วพี่น้องเด้อจะลงไปเลยเด้อ
พี่น้องเอ้ยเริ่มอดใจไม่ไหวแล้ว
อยู่ตะหนาผมนี่ปลาแล้วนะ
เริ่มอดใจไม่ไหวแล้วครับเริ่มอดใจไม่ไหวแล้วครับ
ได้แกงโดนไปใส่เอาอยู่รอขาทางผมนี่แหละ
ปลาโอ้ยพี่เล็กพี่ดำ
เอ้ยพี่เล็กแล้วอ้าวหอบกันมาอย่างนี้เนี่ย โคตรโต อ้าวหลวงปู่หลวงตาเบิ่งแย่งกันทุกคนเด้อ
อื้อหือตัวปลาครับพี่น้องตัวปลาครับเบิ่งตัวปลาเอาครับ
ให้ได้ทุกคนหลวงปู่ ครับ โปรดภัย ครับให้ลูก บ่ได้แต่ผู้บ่ตึกนะพี่น้อง ผู้ใดบ่ตึกบ่ได้ ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณอีกทีนึงครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอด จะถ่ายวิดีโอไปด้วยอันครูเดชาเอาวิดีโอมาถ่ายนะเนี่ย ถ่ายเพื่อว่าแต่ประชาสัมพันธ์ในปีหน้ามันจะได้ไงครับจับกล้องไว้เลย <laughs> มีอยู่ป่ะถ่ายวิดีโอไว้เลยครับเพราะว่าในปีหน้ามา
เบิ่งเอาครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับ
เอาจับปลา
โอ้ยคุณนะ
บอก
เต้นโด่งโด่งครับ
โอ้ยผมจะอ่อนน้ำครับจะอ่อนน้ำ เอาทางคุณเอาแล้วคุณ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  ป่ายังน่ะเนาะปลานั่งบ่ ถึงสะดุ้งใหญ่เพิ่นพุ่นอ่ะ โอ้ย อ่าผู้ใดบ่มีน้ำแข็งเด้อมีน้ำแข็งขายอยู่ข้างกองอำนวยการ อ่าคุณยายเพชรคุณป้าเพชรนี่ละน้ำแข็งมาสองถังใหญ่ ก็ยังได้ขายสักก้อนอยู่ <laughs> เพราะว่าอากาศมันบ่ฮ้อนนะครับพี่น้องถ้าพี่ใดอยาก โอ้ปลานี่นี่ข้างหน้าผมนี่บอลปักใกล้เลยเดี๋ยว
เอากลางแล้วแล้วที่ลงไป
เฮ้ยไงมา เอาไปอัดอัด
กลางข้างนี้เลย
วางลงไปดิ
ตึงแหก่อน
โอ้ วางแน่อัดวางแน่มันถึงไงดีนะ
ถึกตัวใหญ่แล้วถึกตัวใหญ่แล้ว
หางวี่วาบเลยนะ
ถึกตัวใหญ่แล้วครับถึกตัวใหญ่
เอาไปเอาไปท่านเอาไปวางมาไป เอาอยู่เนี่ยจะใกล้อยู่ป่ะ เอา ท่านมาได้ไหมเนาะโอ้
คักขนาดครับพี่น้องครับ
อัดรัดไปแม่รัด ไว้ปลาข้าวพะนะ
โอ้ย
เห็นหอดหนวดเนาะ
พี่เล็กพี่แรงครับปลาครับปีนี้ครับโอ้ยโดดแล้วพุ่น
มีวาบ ที่เหลือแล้วโอ้ยหลวงปู่เอ้ย
ตองกายตองกาย
สมกับความเบาความความซาความลืออยู่เด้อ
ตองกายโดดครับตองกายโดดครับ
ไอ้พี่น้องได้เมื่อกิวเมื่อกินเด้อเหลือกินกับไปขาย ครับเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนี่แหละครับพี่น้อง
โอ้ยบอมพุ่นนะ
ครับ เพราะว่าจะพี่น้องเดินทางมา แต่ไกลแต่ไกลหลายทั่วสารทิศครับพี่น้องทั่วสารทิศ หลายอำเภอหลายจังหวัดครับพี่น้องที่
คักขนาดครับช่วงแรกครับพี่น้องโอ้ย
ให้การสนับสนุน
ป่ามิตรตัวมองสองมองสามครับพี่น้องครับมองสองมองสามทั้งนั้นครับ
ส่งเสริมครับ น้องฝายหอยบอดอนตอ
บ่มีตัวน้อยครับป่าครับ
อีกจังหน่อยก็ง่อมครับพี่น้องอีกจังหน่อยก็ง่อม
โอ้ดะอุ้ย บ่มีตัวน้อยครับป่าครับ
ครับ
ป้าบดะ
เป็นยังไงเนาะต่อเอืองทางบนตะเวนออกเนาะ
โอ้ ยโคกโอนต้นพวกนี้พุ่นดะ ใส่ถุงหิวเมื่อ
โอ้มันสิเบิดหว่า
โอ้ได้หลายเติบบอมเบย
โดดไปหลายอยู่นะ
ตัวนั้นพลิกขาดปุดไปเลยว่ะปะตองกายบ่เลยอย่าง
ต้องกาย
ตองกาย
หูซ้ำอัน
มันอยู่ถูกต่อ
ต้องกาว่าคันบ่แม่นหาโลหกโลพุ่นล่ะอันปลา
ปลามันตัวใหญ่ ปลามันตัวงามเนาะปลาเนาะ บ้านนี่ครับบ้านนาเตานี่
คันของเขาจะแตกยายโลกหมดอ้อนนวดลงปาก
โอ้ยตัวปลา
แม่
นี่ก็แม่งามๆเนาะ
บางบางบางหนึ่งแหละ
อื้อหือ ไป กูนะ งามอีหลีตัวปลานะ
ไม่สวยนะบอม
ปลานาง อุ้ย ของเอ้ยแก้วก็ได้พุทธปลา ตัวใหญ่คือปลาเนาะ
ติ๊กติ๊ก
ห่วยคันบ่ปีนออกขอโทษเลยเว้ย <laughs>
อื้อหือ
สุดยอด
มีแต่หยวดตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง
เอาถุงมาใส่ลูกค้าถุงมาใส่มันเปียกมันแห้ง
ผลงานมื้อนี้ครับผลงานมื้อนี้ครับ
ปลาใหญ่ปีนออกเบิดครับ
ปลาใหญ่ปีนออกเบิด
เซ็งขนาดเลยครับ
รุเบิด
ของแม่ก็ปีนออกคักปีนแน่เลย
อืม
ปลาบ่ต้องห่วงแล้วผลโตงาม
มันดูเอ้ย โอ้ย
หาถุงมาใส่
ปลาตัวงามๆ
อืม
อื้อหือโซ่ด้วยหันโซ่ด้วย เป็นตะหนึ่งแซ่บทั้งปลาตัวนี้ <laughs> คิดถึงตอนหนึ่งก็ได้ข่อย <laughs> คิดถึงตอนหนึ่งแซ่บๆเนาะโอ้ย ตัวงามตัวใหญ่อีหลี แต่เชิญซุปก็เจ้าอยู่เลิกๆเนาะที่แรกๆเนาะ
อืมเออได้เท่ได้ว่า เอาอยู่ตื้นๆ อืม แล้วปลานางตัวหนึ่งนี่คือคือ
อืมพี่น้องเอ๋ย อุ้ยตัวงามๆ
ตองก็ได้แต่ลูกมัน ดิ ตองก็ได้แต่ลูกมันแม่นปีนไปเหลือใจขนาดเลย
อืม พูดอ่ะ ตัวงามอีหลีเอ้ยเจ้าได้หลายกว่าข่อยอยู่
อืม
แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
ครับพี่น้องครับช่องอิสานบ้านนายเพชรครับผมก็ขอฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับใต้คลิปนี้นะครับครับมื้อนี้ครับช่องอิสานบ้านนายเพชรครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อยบาททุกที่นั่งครับ
รักษา